เราพามาดูไม้ชำหน่อนะคะ ก็ไม่ได้สวยน้อยกว่าไม้เมล็ดเลยนะคะ ไม่แพ้กันเลย นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นหน่อจากต้นแม่เดียวกันนะคะ ลักษณะเขาก็คือแบบเสถียรมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็คืออันเดียวกับอันห้าต้นเมื่อกี้นะคะ ค่อยๆทำจำนวนนะคะ พวกนี้เพราะว่าปาไม่ได้กราฟ ถ้ากราฟอะอาจจะเร็วกว่านะ แต่ว่าบางต้นก็หน่อเยอะอยู่แล้วก็เลยไม่ได้กราฟนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเรากราฟอะ อาจจะทำให้ เหมือนกับเวลาที่เรา เอาออกมาชำอะอาจจะรากออกยากกว่าที่เราเด็ดเป็นจากต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะคะ ที่กำลังทำจำนวนอยู่ อันนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้คือปาก็ชอบนะคะ หน่อเยอะด้วย แต่ว่าหน่อไม่ได้ดีทุกหน่อนะ หน่อบางหน่อก็ส้มเยอะ หน่อที่ดีๆก็จะมีแบบประมาณนี้นะคะ ที่จะชำได้ออกมาลักษณะคล้ายกับต้นแม่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีตัวนี้อีกตัว ตัวนี้ก็ชอบ ตัวนี้ข้อข้อดีของเขาก็คือภูเขาจะเยอะนะคะ สอง สาม นะคะ สามต้นนี้ ภูเขาก็จะค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็สี ค่อนข้างมีความสม่ำเสมอค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ชำหน่ออีกตัวหนึ่งนะคะ ต้นแม่จำไม่ได้แล้วอะว่าเอามาจากอันไหนอะแต่ว่า เขาค่อนข้างจะมีความเสถียร อยู่นะคะ อันเดียวกันหมดเลยนะ สี่ต้น สาม แล้วก็สี่ค่ะ เรามาชำพอออกหน่อปุ๊บเราก็ เอาไปชำใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่ว่ามันก็ confirm ว่าแบบ รากมันก็จะออกเร็วกว่า แต่ก็ไม่ confirm อะบางทีไม้ graft ก็ออกรากเร็วเหมือนกัน แต่ว่า แล้วแต่คนถนัดดีกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่ปาจะไม่ได้ graft ไม้นะคะ ก็จะใช้วิธีการที่ชำหน่อแล้วก็เด็ดออกมามากกว่าค่ะ คู่นี้นะคะ ก็จะเป็นไม้ชำหน่อ มีคู่เดียว คู่เดียวเลยสอบถามแล้ว ต้นนี้ ติดฝักแล้ว แล้วก็ให้ดอกแล้ว แต่ว่าให้ดอกจากหน่อนะคะ สีสวยเลย เห็นไหม บอกแล้วว่าไม้ชำหน่อก็สวยไม่แพ้ไม้เมล็ดเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ชำหน่ออีกตัวนะคะ จริงๆมีหลายต้นมากนะคะ แต่ว่าหยิบมาให้ดูสองต้น ต้นนี้จะเป็นลายเขียวกับเหลืองนะคะ ซึ่งหน่อเขาเนี่ยจะมีทั้งเหลืองล้วนแล้วก็หน่อแบบสเตียนะคะ หน่อที่จะชำได้ก็จะเป็นหน่อที่สเตียก็คือมีสีเขียวผสมอยู่ด้วยนะคะ ต้นนี้ก็บ้าหน่อมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ปาทำได้เป็นตัวแรกๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือปาตั้งชื่อว่าพระอาทิตย์แบบตั้งเล่นๆ เพราะว่าต้นแม่เขาว่าสีแบบนี้เลย แล้วก็สีจะไล่เฉดกันเหมือนกับว่าเป็นแบบ เหลืองส้มแดงเหมือนพระอาทิตย์เลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่เคยให้ดอกเลยตั้งแต่ ทำมาหลายปีนะคะ แต่ว่า ต้นแม่เขาอะสามารถให้หน่อได้ทุกรูหนามเลยนะคะ แบบนี้ ก็คือให้หน่อได้ทุกรูหนามเหมือนกันค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะดูต้นแม่นะคะ อันนี้คือต้นแม่ของเขานะคะ ที่ปาเรียกชื่อเป็นพระอาทิตย์เพราะว่า บางฤดูอ่ะ อันนี้คือฤดูเนี้ยจะสีเขียวเยอะนิดนึงนะ แต่บางฤดูก็คือว่า สีเขียวแทบไม่มีเลยเป็นเหลืองส้มแดงไปเลยอ่ะ เนี่ยสังเกตหน่อเยอะเดี๋ยวป้าขอวางก่อน อาจจะกุกกุกกักนิดนึงนะคะ เพราะว่าปาถือกล้องอันเนี่ยนะคะ สังเกตนะคะ หน่อออกทุกรูหนามค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น เจนสอง อันนี้คือแม่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลูกชำหน่อชุดแรกนะคะ ก็แจกประมาณนี้แล้ว แล้วก็ชุดต่อไปก็จะเป็นตัวอันเล็ก
ที่เรียกเหมือนพระอาทิตย์พระแดง
สีแดงสุดอะจะได้ประมาณนี้นะคะ เคยมีลูกค้าซื้อไปแล้วแดงแป๊ดทั้งต้น เพราะว่าแดดแรงเกินอะพอเอาเข้าร่มหน่อยก็สีจะประมาณนี้ค่ะ